สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมโบรุ Challenger คดีที่เราจะนำมาไขในวันนี้นะครับนั่นก็คือความแรงปืน fps นั่นเองนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็เคยประสบปัญหาและพบเจอกันโดยที่ผมเนี่ยก็พบเจอเช่นเดียวกันนะครับเอาประสบการณ์ตรงของผมเลยละกันเนาะจากที่ผมเล่น Airsoft มาผมให้ช่างเนี่ยทำปืนในความแรง สามร้อยห้าสิบ fps ถูกไหมทีนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าผมเอาปืนตัวเนี้ยไปเล่นที่สนาม A สนาม A เนี่ย test เรียบร้อยแล้วเนี่ยความแรงพุ่งเข้าไป สามร้อยหกสิบ แบบเฮ้ยความแรงมันมาได้ไงวะตั้งสิบนำปืนตัวเนี้ยไปให้ช่างเขาแก้พอแก้เป็น สามร้อยห้าสิบ เสร็จปุ๊บ ต่อวันต่อไปปืนยังไม่ได้ทำอะไร เอาไปเล่นอีกสนาม B วัดความแรงที่สนาม B เสร็จปั๊บ โอ้ my god ความแรงฉันหายไปนะครับ มันเหลืออยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แบบไอ้เหี้ยความแรงกูหายไปไหนวะ อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่คือผมเจอแล้วผมก็งงมากนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ได้ไปทดลองทฤษฎีนี้และได้ไปปรึกษากับพี่โยดา อาร์ พี จี จากร้าน Firefly นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ให้คำตอบเรามานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนะครับว่าคำตอบนั้นเนี่ยคืออะไรนะครับผมไป
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test เครื่องวัดกันวันนี้มา test สามตัวนะ เอ เทค รุ่น เอ ซี ห้าพัน สองตัวกับ เอ เทค เอ ซี หกพัน บี ที นะ เดี๋ยวเราเริ่มกับที่เครื่องรุ่นเอ่อ เอ ซี ห้าพัน ตัวเก่าก่อน เปิดมา ปืนก็เป็นปืนกระบอกเดียวกัน แม็กเดียวกันนะ ยิงในคนคนเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกัน ผมจะยิงห่างจากปากปากเครื่องประมาณสักสองเซนแล้วกันเนาะนะวัดวัดปืนอ่ะ อ่ะ มาดูกันว่าเครื่องวัดตัวนี้แรงเท่าไหร่ ประมาณแปดสามต้นๆแปดสามสอง แปดสามสามนะ โอเค อ่ะ มาอีกตัวหนึ่ง เป็นรุ่นเดียวกัน แต่เป็นเครื่องใหม่กว่า นะ เหมือนกันวัดในพื้นที่เดียวกัน อ่า ระยะห่างเท่าเท่าเท่ากัน ยิง จะสังเกตดูดีๆว่าความแรงมันไม่เท่ากันนะ มันจะต่ำกว่าหน่อยๆ ต่ำกว่านิดนึง แต่ก็โอเคไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งประมาณสองนะ ไอตัวนั้นมันมี ไอตัวเนี้ยมันมีเอ่อ นี่ อ่า ถ้าเรามาลองดูตัวดูตัวเลขกัน ตัวบนเนี่ย จะมีแปดสามแปดสี่นะ แต่ตัวล่างเนี่ยจะมาประมาณแปดศูนย์แปดหนึ่งโอเค เนี่ยนี่คือค่าความแปรผันของเครื่องวัด เอาละทีนี้อีกยี่ห้อหนึ่งละเอ้ยอีกรุ่นหนึ่งล่ะ เป็นยังไง มาดูกันนะ มาดูกัน วัดในมาตรฐานเดียวกันนะ ห่างเครื่องประมาณสองเซนนะครับ ยิง ครับ เห็นไหมว่าตัวนี้มันเบากว่านั่นหมายความว่าถ้าเราทำปืนวัดกับเครื่องตัวนี้ไป เวลาไปวัดตัวนี้ over เลย นึกออกไหมเพราะตัวนี้มันวัดได้เบากว่า ถ้าทำปืนกับตัวนี้ไปสมมติว่าทำทำปืนทำทำปืนสามร้อยห้าสิบกับเครื่องตัวนี้ แล้วเวลาไปวัดจริงที่สนามไปวัดตัวนี้ปืนคุณ over เลยคือเกินเลยทีนี้เกินเลยสมมุติว่าอ่ะเราเราทำปืนกับเครื่องวัดตัวนี้แล้วเราไปวัดตัวนี้ปรากฏว่ามันเกินพอมันเกินเรามาแจ้งว่าเอ้ยปืนมันเกินพี่ขอลดหน่อยพอลดเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งเราไปอีกสนามหนึ่งปรากฏไปวัดเครื่องตัวนี้ ปรากฏตกลงมาหนักเลยทีนี้ความแรงตกลงมาหนักเลยทีนี้ก็เอางงแล้วว่าปืนลมมันหายไปไหนหรือเปล่าจริงๆแล้วมันมันมีค่าความแปรผันของเครื่องอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าต้องต้องดูกันดีๆว่าเราวัดเครื่องตัวไหนวัดยังไง ทีนี้มันมีอย่างนี้อีกนะมันมีอย่างนี้อีกผมจะให้ดูอ่าอย่างอย่างตัวเนี้ยประมาณไม่ข้ามสามร้อยแปดสิบ อ่าไม่ข้ามสามร้อยแปดสิบผมจะยิงใหม่ ดูนะตัวนี้มันไม่ข้ามสามร้อยแปดสิบนะณปัจจุบันนะ ผมจะทำการวัดใกล้วัดไกลให้ดู วัดใกล้วัดไกลคือยังไงเดิมๆเนี่ยเราวัดประมาณสองเซน อย่างนี้นะประมาณสองเซนอ่ะเรายิง ก็ไม่ข้ามสามแปด ไม่ข้ามสามแปดทีนี้ผมจะลองวัดใกล้คือซุกกับมันเข้าไปเลย ซุกมันเข้าไปเลย แล้วลองยิงใหม่ ก็ไม่ข้ามสามแปด อ่ะทีนี้ลองห่างๆดูดูลองดูนะผมห่างๆเลย อ้าว ทำไมข้ามแล้วล่ะ เออ ทำไมพอวัดไกลๆแล้วมันข้ามล่ะ อ่ะเอาใหม่ผมวัดไกลๆเลยอ่ะผมวัดประมาณนี้เลย นี่นะห่างห่างประมาณประมาณประมาณหนึ่งกำมือแล้วกันอ่ะยิง ข้ามสามแปดทุกนัด อ่ะผมวัดใกล้ใหม่ผมวัดใกล้ใหม่ผมจิ้มเครื่องเลยแล้วผมจะยิง อ่ะ ไม่ข้ามสามแปด อืมทีเนี้ยเนี่ยเรื่องวัดปืนเนี่ยเป็นอะไรที่หงุดหงิดมากเพราะงั้นแล้วเนี่ยเราต้องดูให้ได้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเอามาตรฐานไหน เราจะเลือกมาตรฐานไหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องส้มมันวัดไกลๆแล้วมันเป็นยังไง อ่ะล่ะเหมือนอ่ะครั้งแรกเลยผมจะวัดชิดก่อนสำหรับเครื่องสีส้ม เอ ซี ห้าพัน วัดชิดนะวัดชิด สามแปดกว่า แล้วลองถอยมาหน่อยนึง ลองถอยมาหน่อยนึงประมาณสองเซนดูซิว่ามันยังยังเหมือนเดิมกับการเอาปืนจิ้มเข้าเครื่องไหม ก็ยังสามแปดกว่า ทีนี้วัดห่างผมจะลองวัดห่างๆดู หนึ่งกำมือ ยิงครับ มา มาสามเก้าเลย เห็นไหม ระยะของการวัดปืนเนี่ยมีผลมาก ยิ่ง บางครั้งเนี่ยระยะห่างของการวัดปืนเนี่ยมีมีผลมากบางครั้งเนี่ยเราถอด taser วัดบางครั้งขัน taser วัดความแรงแม่งก็ต่างแล้ว เพราะ taser บางตัวยาวเท่าเท่ากำมือหนึ่งใช่ไหม taser บางตัวยาวเท่ากำมือหนึ่งเฮ้ยทำไปทำมาไม่เกินสามร้อยห้าสิบปรากฏอุตริไปใส่ใส่ taser วัดพอวัดโป้งขึ้นมาเลยสามห้าห้าอย่างนี้ ก็ก็มีสิทธิ์มีโอกาสเพราะว่าตัวเลขของของตัวเนี้ยเท่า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 ที่ดูเนี่ยนะนะ ปืนกันกระบอกเดียวกันยิงในสถานที่เดียวกันเนี่ยมันต่ำสุดได้ถึงสามเจ็ดเก้า ใช่ไหมแล้วมันสามารถสูงได้ถึง สามเก้า สามเก้าหนึ่ง สามเจ็ดเก้ากับสามเก้าหนึ่งเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะนะ เป็นสิบเลยนะเออเพราะงั้นแล้วต้องเวลาวัดปืนเนี่ยต้องดูกันดีๆนะฮะว่าว่าว่าเราวัดแบบไหนมันมีค่าความผิดเพี้ยนได้ค่อนข้างเยอะมากเออเลยเยอะมากแค่ต่างรุ่นนี้ก็เพี้ยนพอละ แค่ต่างรุ่นนี้ก็เพี้ยนพอ เพี้ยนพอละ ยิ่งวัดใกล้วัดไกลยิ่งหนักเลยทีนี้ นะฮะโอเคฝากไว้ครับผม
นั่นคือคำตอบนะครับที่ทางพี่โยดา อาร์ พี จี จากทางร้าน Firefly ให้คำตอบกับพวกเรานะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่โยดาด้วยนะครับที่ให้คำตอบพวกเรานะครับถ้าพี่โยดาไม่ให้คำตอบพวกเราก็คงงงเป็นไก่ตาแตกอยู่ทุกวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับมาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ